Bi băng đều đã. Hoa sĩ đại lưu bì đại. Hoa ki tam tama sạc. Kang mong lôi. Kang mong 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 เย็นขนาดน้ำนี่น้ำผถือว่าเลิกไหลเติบนี่บอนตื่นก็มีตอนนี้ซุ่มเฮากำลังหาหออยู่ยเออร์นี่โฮยนี่ยูเออร์เห็นพวกบานดองเป็นเบามันตกเสียจำพรุนนี่โฮยนี่นี่เฮาตามลืบเออชุกเหนียวเลยอ๋อที่ตัวหอยน้อยหอนี้ก็เอากไนเดลยมาถึงก้อยมาทีหลังอ่ะถือว่ามันน่าเต็มคู้นี่โอเคแล้ว พอรบ้านดองยี่ได้เต็มคู่รสนี่นี่อ้ออ่างตอนนี้เท่าไหร่ละนี่นี่อ้อชื่ออ่างนี่มันสุดยอดไปเลยนะในซองแล้วบอโอ้ได้หลายแล้วเนาะหอยกับกีนี่กำลังกินหอยใช่ติดตามกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องหอยทีได้เต็มคู่คือพอบ้านดองเบาอเลยบอหอยมันอยู่นี่แล้วเลยหอยกับกีได้แสบนี่หอยเด้กอันนี้ นี่โอ้พานในแล้วครูธรรมดาเก่งเนี่ยพวานมีความสามารถนะายเดินไปชุยยางพวานหาหอยก็ได้เอาปลาห่าดงก็ได้โอผลิตลูกก็ได้เลย

ฮอยเดอร์กับมีแตามาเดอร์อะไรนะดอกกูปูกูปดอยู่นี่เอาเมือกินส้มกินแมงคือระแสบนไงนี่อยู่แคมหอยเลยลนี่นี่อยู่แคมน้ำเลยซิวฮอยเดอร์ก็มีมามาเดอร์หลายีิสานี่โอ้้ในบบน,น้อยอเติบโอ้ได้ได้อีกแล้วนี่โอ้หุจักแล้วบอลมันอยู่แบบนี้นี่เอง หมดมันเห็นเนาะอ๋อเต็มเลยโอ้เห็นพอบ้านดองเต็มครูอย่งเหม่อแม่ลีนเอาไปวิถีแล้วไปวิทันฮอตเซอร์ซ้ำเต็มเลยนะเนี่ยแต่เก <c oughs> oh, ่าคิดแต่พอบ้านดองว่าลีนนี่สุดชนด้วยโหบุตรใจโหยจบอาบน้ำรังรถไฟก็ได้ก็ได้ขาวบริจิตต์เลยขนาดได้หอยเดินนี่หอยลายนี่เขาบิ๊ค่อยเอากินมาบ้านชุ่มตันะอันนี้นะ กขมีมากกินเนาะสุลายหอยเพราะอยาที oh, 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 en, manga, ่เขามักค่ะหอยขมหอยปังหอยขมหอยปังพุ yeah, ่นเนาะอ๋อหมอนี่กักเต็มมือแล้วเบิ่์นงานอ๋าตัวเต็มกุ้งว่อยอ๋อแน่นอนเลยทีมงานหาเก่งะนีเลยานางมีายเ่งาน้หายโอ้เห็นแล้วสองอันแล้วนี่น้อยน้อยมีใหญ่ไปเลยโอ้ลายอยู่หอยนี่กจริงจริงนี่นี่เกาเะ นี oh, ่โหหยุดหย่อนสุดยอดโอ้โหนะโอแม่พี Less ่น้องเอ้ยนี่หอยอยู่บนหอยเดอร์ไล่ลิอ๋อจิ้มจีมอยู่ลินี่นี่จกลงไปนี่จับขึ้นมาจกลงไปจับนะแต่ว่าน้อยน้อยซุ่มเข่าหาเก่งเขาได้น้อยง่ายหลายกำล่งไปอู้ได้น้อยละนี่ก็ไม่เยอะไปเลยอ๋อ โอ้โอ้โอ้ลายอเลีจกลงไปม่นเห็นเลาจิมจีมอยู่อเลีคือเขาเอาอเลีนี่จิมจีมอยู่เลยขันนี้คนมาซื้อปุ๊บเบิ่มร้อยนี่เจออีกแล้วนี่หอยนี่มันอยู่ตามแคบมาหนิหอยหอยก็เลยได้ลาย นี่ตัวน,นี้ซุ้มเฮามาฮอดบอนเฮ็ดยู้เฮ็ดกินเนี่ยนี่ได้เต็มคู่ละ่ะมาลองเบิ่งซุ้มเฮาเฮ็ดกินเด้อว่าสิม,มีขั้นตอนนั้นเลยแนะ่จุ่มดูเช้าอ้าว ออเ้เรัาจอมดีนบได้เอัเเอนนี้สูตรประบาลดองทีมหัาไฟก่อนเผาให้มันอาก่อน,อนอยัออเนงเอาไปล้างยังไป นี่อันนี้มันอา,าร์มันจะเป็นแบบนี้ จุประสงค์คือคืมันอานี่มันอาออแล้วเขาก็จะงแกง่ายมันเป็นแล้วมันแกง่ายปุ๊บแล้วมาเาล้างเรียบร้อยปุ๊บแล้วฟักอ๋อยัง่ฟักีบนี้ฟักปุ๊บแล้วก็ปุงเรียบร้อยเหอนุงิทยแล้วมไม่ใ่นี่อันนี้ซํากับมันซุกแล้วบนี้นะยังมันซุกเด้อ๋อแต่อ่ิเอออาปุ๊บแล้วจุดประสงค์คือมันอาวันนี้ปุ๊บแล้วเขาแกะออ อเอาไปฟักฟักแล้วปุ๋งปุ๋งปุ๊บแล้วมาเสื้อมาเสื้อนี่แล้วก็ค้างไฟอ้าวนั่นนั่นบอเสื้อกาบนี่นะค้างไฟกินพุลค่ำพุลค่ำมนั่นบ่พุลค่ำพุลข่ำค้างเต็มเต็มไฟเลยเหมือนอ๋อนั่นคือจุดประสงค์อ๋อนั่นนี่นี่เองสุดยอดสุดยอดสูตรพบันดองเด้อ่แม่พี่น้องเด้อนี่กินฟาดอาม่าจำเจวเนาะยากจำแล้วเจลบ่อซอยใช่หรอันนี้คือซอยแจ้วใช่ไหมนั่นบอเอาแจ้วตำแจ้วแล้วก็ ท่อเจออ๋อเจ้าเห็นแล้วอันนี้เอาห้าไฟก่อนเอาไฟก่อนประมาณดองเพื่นเราหุ้มาไฟให้มันอ่ามังุมงงเบอยู่ก่อนเอาไปล้างน้ำค่อยปักเดี๋ยวรอส้มขั้นตอนต่อไปบอคือมีท่ากินหอยวันนี้ไง chọn tỉ lơ, ủa bài lông nam ee hoặc lông nam đi Hút bài ee đi hello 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 Để hello hello này hello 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 เป็นมอเอเอ,อเอาบปน,นี้ล้างมันนี่ตัวน,นี้อันนี้มีท่านในซุกคักอันนี้นจีพอมันอาซึกวานดองว่าเอาไปซอยอกเสือพกโบโหหอมเสือมควิดแบบแซบๆแ,แ,แบบแล้วกันเบิ่งกวานดองกำลัง ฟักลาบอันนั้นอยู่นี่ฟักลาบหอยกีก็กรอกๆลไปเบิ้งน้ำเดียวเด้อเคยเคยเคยเห็นเคยกินป่ะเคเห็นแต่านดองผ่ากินเท่านี้ละอ่ะลองเอาเป็นเด้อเมนูไม่เด้อเมนูห่าตอนนั้นห่ามีเฮ็ดปีนแต่ละชนนั้นเนาะ บีบน่าสสิอุดดยเลยนี่เมนูใบอย่างเดียหลายขนาดเนาะเดี๋ยวเอาเมื่อทิ้งติ้งแล้วมีพลอยเชื่อพักขนาดนะาดั้นกินแค่น้ำรอดอันใดยี่นี่กินยี่นี่รอด

ฟักแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วก็เอามาเซออองมานี่นนแล้วก็ปิดเอาฟามันปิดนี่ปิดแล้วก็เอาไปเผาเอาไปวางไว้ใส่<ด>ท่านไฟใส่กอไฟให้มันสุกๆแล้วก็ค่อยอ,ออมมากินตู้พูดล้ว่างอาเปิดละว่องอันนี้กลางห่วงี้ว่างอันนี้เอากระดรตูโพูดละคือข้อหมายคือยันที่เทาเ้าเฮาเนาะ อเไม่นี่ปิดลาแล้วก็เอามามาวางเ่อทานไฟอพี่หอมอมหอมนี้นาชิโกไม้คือลาบเจอดก็าเดตัวนี้ตัวนี้ไม้ตัวนี้อมาว่ดอ้อมาว่ะดิแล้วตัวน้าตัวนี้ก็พดตะเหิงลวแต่ว่ามันยังพดยู่ได้ปล่อยให้มันยาพดปุบ Old hát xuân đu tư duyên chung một không xuân đu tư nít nó. Shook oh. okay. <laughs> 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 nó. Hoa. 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 เลยอาแกมาหนิแกมันลุยเปิดมันนี่เผาไฟซิมเด้อเปิดมันเด้อย่อมแบบมาๆาผมแม่พี่น okay, ben И, ben beeping, um. ้องมากินน้ำเดียวซุปแล้วซุปแล้วนี่ยกำลังลุยอยู่ตะคุณอาขัาขนาดนี้กินถ้วยเลยก็ได้รถมาต้อเลือดพื้นยังพกขนมา

ชุดมาบุญช่วยนำนี่คือหากินแบบพื้นบ้านอ๋อตัวพี่เสียฝาม i i i um. ันก็เปิดที่จับกินอ๋อหอยกับกี๊ สูตรพบานดองอยู่โฮยเดอร์อยู่บ้านโฮยเดอรอ์กินแบบสดๆเอ้ยกินแบบกินแบบหาได้แล้วก่ะกินอยู่ในหิมโฮนี่เลยกินอยู่ในโกนโฮยเลยแบบธรแบบรมชาติส,สุดๆเลยหอเบาก็เข้าใจลายลๆสารลับคนที่เบิ้งตั้งแต่ต้นจนจบคลิปหน้าเจอเดี๋ยวไม่ได้ ا.